สี่คน อายมาสี่คน สี่คน
ก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าทำ
อายมาสี่คน
สู้มากเพื่องานนี้ไม่อยากจะเมาถ้างานนี้ไม่ได้สามสิบคะแนนไม่รู้จะไหวไงแล้ว เหนื่อยค่ะ แล้วก็เสียใจมาก
สี่คน
ทำไม
สี่คนสี่คนอายมา
แล้วได้แต่ว่าได้กี่คะแนนคะ
สี่คน
สามสิบ
สี่คน
กี่คะแนนนะ
สี่คนอายมาสี่คนแม่นามนสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่
สามสิบใช่ไหมกี่คะแนนขออีกที
สี่คน
ขออีกที
ทำงานกี่วันแล้ว
ได้กี่คะแนน
สามสิบคะแนน
ขออีกที
สามสิบคะแนน
ไม่ได้ทำไง
อายเป็นคนอีสานไอ้มา
ไม่ได้ก็ต้องได้สามสิบคะแนน
ให้น้องไปบอกอีแม่เด้อ
เฮ้ย พรุ่งนี้สอบวิทย์ สอบเรื่องงานแน่เลยอ่ะ ทำไงดีวะเนี่ย หนังสือยังไม่ได้อ่านเลย ใน iPad จะช่วยอะไรได้ปะวะ เฮ้ยนี่ไง รายการวิทยาสับปะรด ไปดูดีกว่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิทยาสับปะรดรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปไขข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาวิทยาศาสตร์ในแบบสับปะรดสับปะรดของเราสำหรับวันนี้ดิฉันมานารุวันจะพาท่านผู้ชมไปไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ งานนะคะในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า work อีกทีนะคะเราเรียกว่า work งานคือผลของแรงนะคะที่กระทำต่อวัตถุค่ะ ซึ่งมีผลให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงสำหรับสูตรในการหางานนะคะมีดังนี้ค่ะ W เท่ากับ F S W คืองานนะคะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรค่ะ ส่วน S คือแรงที่กระทำต่อวัตถุมีหน่วยเป็นนิวตัน และ S คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่มี หน่วยเป็นเมตรค่ะ จากนั้นนะเราจะไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ
กินอะไรดีนะ ไม่อิ่ม
โอ้ยไม่ เดี๋ยวไม่เอ็ม
ไปมา เดี๋ยวไม่อิ่ม อะไรดี
ไป
เราสองอันสองอัน ไม่อิ่ม
ไม่ไม่อิ่ม
อะไรดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่น้ำเขียว
มันอ้วนก็ให้ตายคือคือแบบ
หุ่นดี
ไอ้รสนี้ฉันฉันไม่ฉันชอบอันนี้ สีส้มคือแบบ
กิน อร่อย
เออ
เอ้ยเดี๋ยว น้ำไม่อร่อย
น้ำเปล่ากินทำไมไม่อร่อย
จะเห็นยังไงเยอะขนาดจะเห็นยังไง
ว้าวว้าวว้าว หยิบยากละพอแล้วเหรอ โอ้ย โอ้หลังหลังหลัง
มันเดี๋ยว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  มันมีงานอะไรไหม
งานก็กลับไปกวาดบ้านเออ
ซักผ้า
ซักบ้าน อะไรอะไรคืออะไรคือซักบ้าน
ซักผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อน งานอะไร งานวิทยาศาสตร์
งาน
งาน
อะไรวะไม่ไม่รู้อ่ะ
น้ำเขียว
ไม่เกี่ยวแล้วไม่
มีแล้ว งานคืออะไรวะ
ไม่มี
ทำไงดีอยากรู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรายการ
ไม่รู้รู้ไหมรู้ไหมงานคือ
ก็ไม่รู้หรอก งานคืออะไร
ไม่รู้ว่ารู้
มีรายการอะไร
หน้ากูฉลาดมาก
มีรายการอะไรรู้จักไหม
มีมีมี
มีรายการอะไร
เก็บตกฮะ
สเก็ตเท้า
แม่สเก็ตดาวเฮ้ ไม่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 
เอาไงดีว่า
อะไรนะ
อะไรวิทวิทอะไรวะวิทวิทยะผมมันตุ๊ด
แม่ วิทยากิลมุตเน่
วิทยะ เดี๋ยวคิดไม่ออก เอาไงวะ มันติดที่ป่าโน่น นั่นนั่นสนุกใหญ่เล่นใหญ่เลย
นั่นนั่นแน่ออกออกแล้ววิทวิทอะไรเร็วเร็ว เร็วเร็ว
วิทยาสัพยุทธ์ไม่ใช่เว้ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์มา
มันมีอะไรอันนี้มีสาระไป วิทยาสับปะรด สับปะรด
สับปะรดสับปะรดเอ้ย
สับปะรดอยู่โซนนู้น
คือคือเราว่าเป๊ะสับปะรด
นู่นอยู่นู่นไปไหม ไม่ใช่เรื่องแล้ววิทยา
ถูกแล้ว
สับปะรดถูกแล้ว เดี๋ยวมันงานกันมาดามเฟิร์น
มาดามเฟิร์นใครวะ
มาเนี่ยคือใครดามใครเฟิร์นเนี่ยไม่สวย เฟิร์นเชอปัดไหม สวยๆ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยเฟิร์นเนี่ยรู้จักเฟิร์นเชอปัดเนี่ยสวยแต่ว่ามาดามเฟิร์นไม่รู้จักไม่ไม่สนิท
ใคร
ใครไม่รู้ไม่รู้จักก็อยากดูไปดูไหม
ไป
ดูดูดูไปดู วิทยาอะไรนะ
ว่าไปกินละมุดเอออะไรนะอะไรละมุดละมุดมังคุด
ผมมันตุ๊ด วิทยาสับปะรด
เออ
ดูไหมดูไหม
ดู คือแบบ
ไปดูดู
พลาดพลาดไม่ได้เบย
ไปดูเลยครับไปดูเลยครับ
ไปเลยไป
บ๊ายบาย
ค่ะจากสถ การเมื่อสักครู่นี้นะคะเราจะถือได้ว่าการเข็นรถเข็นนั้นนะคะ ได้เกิดงานแล้วนะคะ เนื่องจากว่าในขณะที่เราเข็นรถเข็นออกไปใช่ไหมคะก็เกิดแรงใช่ไหมคะแล้วรถเข็นเคลื่อนที่ได้เนี่ยก็แสดงว่ารถเข็นนั้นได้เกิดงานขึ้นแล้วนะคะแล้วเราสามารถที่จะคำนวณหาค่าได้นะคะ จากการใช้สูตรนี้ค่ะนั่นก็คือ W เท่ากับ F S นะคะ W คืองานที่เรารู้กันแล้วคืองานใช่ไหมคะ F คือแรงและ S คือระยะทางที่ถูกเคลื่อนไปใช่ไหมคะเราจะมาแทนสูตรกันนะคะ จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะว่า F นะคะเราจะแทนเป็น x นะคะ ส่วน S เราจะแทนเป็น y อ่ะ แล้วก็มาคำนวณกันจะจับคำตอบที่ได้ออกมา ก็คือการเอา x คูณ y เนี่ย ก็จะได้เป็น w เท่ากับ x y นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ x y งานที่ได้คือ x y นิวตันเมตรนะคะ โอเค เพื่อนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเข้าใจแล้ววันนี้มาดามเฟิร์นขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ๊ย แม่งอ่านไม่เข้าใจเลย นี่เล่นโทรศัพท์ดีกว่า อ่ะ วันนี้มีรายการวิทยาสับปะรดด้วย ต้องดูและเผื่อจะเข้าใจวิทยาศาสตร์มากขึ้น
สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับเราอีกแล้วนะคะในรายการวิทยสับปะรดนะคะรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปไขข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาวิทยาศาสตร์ในแบบสับปะรดสับปะรดของเรานะคะ วันนี้ก็อยู่กับดิฉันมาดามเฟิร์นคนเดิมค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของพลังงานกันค่ะ พลังงานนะคะคือความสามารถในการทำงานค่ะ พลังงานก็จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นพลังงานเสียงพลังงานแสงพลังงานความร้อนเป็นต้นนะคะ เราจะพูดถึงพลังงานศักย์กันวันนี้ พลังงานศักย์นะคะ คือพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุที่กำลังจะเคลื่อนที่ค่ะก็มีพลังงานศักย์โน้มถ่วง พลังงานศักย์โน้มถ่วงคืออะไร พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุที่อยู่สูงจากพื้นโลกขึ้นไปค่ะ และวัตถุนั้นนะคะอยู่ในสนามแรงโน้มถ่วงค่ะ สูตรในการคำนวณหาค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ ก็จะมีดังนี้ อ่ะคือ อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช อี พี คืออะไร อี พี คือพลังงานศักย์นะคะ ซึ่งมีหน่วยเป็นจูล M คือมวลนะคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ G คือค่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นประมาณ สิบ เมตรต่อวินาทีค่ะ และ H คือความสูงนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงพลังงานจลน์กันนะคะ พลังงานจลน์นะคะ ก็คือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะ ซึ่งสูตรในการคำนวณหาค่าพลังงานจลน์ค่ะก็มีดังนี้ค่ะ อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะคะ อี เค คือพลังงานจลน์นะคะมีหน่วยเป็นจูล M คือมวลของวัตถุนะคะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ และ V คือความเร็วนะคะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีค่ะ ค่ะ และต่อไปนี้นะคะเราจะมาพู ถึงพลังงานรูปแบบสุดท้ายกันนะคะนั่นคือพลังงานกลค่ะ พลังงานกลนะคะประกอบไปด้วยพลังงานสองชนิดนะคะ ได้แก่พลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์ค่ะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปกลับไปกลับมาได้นะคะทำให้เกิดสมดุลพลังงานค่ะโดยจะมีสูตรในการคำนวณหาค่าพลังงานกลดังนี้ค่ะคือพลังงานกลนะคะเท่ากับพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์โน้มถ่วงค่ะ หลักการก็จะมีพลังงานถ้าพลังงานจลน์มากนะคะพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยจะน้อย แต่ถ้าพลังงานจลน์น้อยนะคะ พลังงานศักย์โน้มถ่วงก็จะมากนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ไปพบกับสถานการณ์ตัวอย่างกันได้เลยค่ะ
พลอยสองคนนั้นหายไปไหนกันน่ะทำไมทิ้งให้เราอยู่กันแค่สองคนเนี่ย
เออ น่าจะดีไหนบอกมากันสี่คนไง น่าเบื่อจริงๆเลย
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อไปอ่ะ
เฮ้ยพลอย มีลูกบอลใครก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เอามา
เฮ้ยได้แล้วเราไปเล่นกันเถอะพลอยรับนะ พลอยโยนแรงๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยพลอย
ไปเก็บมาแล้วมา
พลอยเราเก็บได้แล้วพลอยเมื่อกี้ที่ลูกบอลมันตกลงมา มันเกิดพลังงานอะไรหรอ
เฮ้ย ตอนลูกบอลตกมีพลังงานด้วยเหรอ
เฮ้ย หรือว่ามันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้นะ
เฮ้ย ไม่รู้ว่าแก
เฮ้ย หรือว่า
ถามเฟิร์นกันเถอะ
ใช่แล้วไปถามเฟิร์นกันเถอะ ไป
โอ้ย ง่วงนอนอยากกลับบ้าน หนุ่มๆยังไม่กลับเราก็จะไม่กลับ มันแม่งเล่นบอลน่าเล่นนะแต่ไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะน่าเสียใจเล่นคนเดียวก็ได้ วิ่งวิ่งไป มานี่มานี่ก่อน
เฮ้ยเฟิร์น
ฮะ
เมื่อวานไปไหนมาหาไม่เจอ
มาดูผู้ชายเล่นบอลอยู่
หืมมีเรื่องจะเมามอย
อะไร
เนี่ย เมื่อวานเนี้ย นั่งเล่นบอลกับไอโมอยู่เว้ย แล้วอยู่ๆอ่ะ
หืม
บอลแม่งกิ้งตกสแตนไปเว้ย คิดว่านะ แม่งต้องมีผีแน่เลยอ่ะ จะโดนผีหลอกก็ได้นะเว้ย
บ้า เดี๋ยวพูดเมื่อกี้เล่นบอลกำลังกิ้งกิ้งอยู่ดีๆใครไม่รู้แม่งมาดึงบอลไป แต่มองไม่เห็นคนนะมันตกไปตรงนู่นน่ะมองไม่เห็นคน
หรือว่า
คิดว่าไงอ่ะ
ไม่ไม่หรอกไม่หรอก อืม ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
จริงปะ
ใช่ เพราะว่ามันอาจจะเกิดพลังงานอะ
งานอะไรอะ
พลังงาน มันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วแบบมันมีอยู่รายการหนึ่งเว้ยแบบเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย
เชฟกระทะเหล็ก
ไม่ใช่ มันเป็นรายการวิทวิท วิทยาสับปะรดไง
มาดามเฟิร์นปะ
อ๋อใช่เคยดูใช่ไหม
ใช่ใช่มาดาม
ใช่แต่เก่งมากเลยนะ มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โดยตรงเลยอะ
อยากดูอ่ะ มีอะไรให้ดูได้มั่งไหม
ดูได้
ดูที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ไป ไปเปล่าไม่ไป ไปเป็นเพื่อนหน่อยอยากดู ไป ไปเปล่า ไป
เออไป
ไป
ค่ะจากสถานการณ์ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะหลังจากที่ลูกบาศก์ตกลงมาจากสแตนนะคะเราสามารถที่จะคิดคำนวณค่าได้จากสูตรนี้นะคะในเรื่องของพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช ที่เรารู้กันนะคะอ่ะจะดูกัน อาจจะยกให้เป็นตัวอย่างง่ายๆก่อนก็คือจะแทนค่าให้ m ซึ่งคือมวลเนี่ยแทนค่าเป็น x แล้วกันอ่ะส่วน g นะคะคือค่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็คือมันเป็นค่าคงตัวก็คือประมาณสิบแล้วใช้สิบไปเพื่อมันจะง่ายต่อการคำนวณหาค่าและ h คือความสูงใช่ไหมคะจะแทนค่าเป็น y อ่ะแล้วก็จะมาคูณกันก็เริ่มคำตอบที่ได้นะคะก็จะได้ สิบ เอ็กซ์ วาย จูลนะคะดังนั้นพลังงานศักย์โน้มถ่วงในข้อนี้นะคะจึงตอบได้ว่าเท่ากับพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่ากับ สิบ เอ็กซ์ วาย จูลนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะหลังจากที่เฟิร์นนะคะได้เกิดการเหงาค่ะและกลิ้งบอลจากสแตนนะคะจากนั้นได้เกิดความผิดพลาดนะได้เกิด mistake นิดหน่อยนะคะทำให้ลูกบอลกลิ้งตกลงมานะคะก็ทำให้เราปิ๊งค่ะไอเดียในการคิดคำนวณสูตรมานะคะดังนี้ และในส่วนของพลังงานจลน์ที่เรารู้ดีกันนะคะก็คือ อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะคะเราจะมาคิดยังไงเราจะคิดแบบนี้ค่ะก็คือ อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสองตัวนี้อ่า M คือมวลใช่ไหมแล้วก็จะให้เป็น x เนาะอ่าใส่ x ลงไปแล้วนะคะ v กำลังสองนะคะก็คือค่าความเร็วหน่วยซึ่งตัวเนี้ยก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะกำหนดอะไรมาให้นะคะก็กำลังสองก็เป็น y กำลังสองไป คำตอบที่ได้นะคะก็คือ x y กำลังสองส่วนสองจูลนั่นเองนะคะ ค่ะก็หวังว่าคุณผู้ชมคงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้มาดามเฟิร์นขอลาไปก่อนค่ะจบไปในเทปนี้สวัสดีค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจมากกว่าเรียนในห้องแล้วก็อ่านเองอีก
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน อายน่ะเป็นคนอีสานไอมาหางานสิจนอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่เด้อให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน ตั้งใจละมาหางานทำดูแบบประจำบอกกระเสือกกระสนจากนามากับหมูสี่คนจากนามากับหมูสี่คนขอร้องสักคนพิจารณาแน่ขอร้องสักคนและพิจารณาแน่
ได้ฟังก็ยิ่งสงสารพี่มาหางานนั้นก็เป็นเรื่องดี ถามหน่อยได้ไหมคะคุณพี่ทำไมวันนี้ต้องมากันสี่คนหนึ่งคนสองคนก็ยังไหวสามคนก็ได้ทำไมต้องมาสี่คน เป็นอย่างคือมาสี่คน
คนแรกบ้านมันอยู่ใกล้ไอ้ทิมบ่ได้เลยเห็นใจอีหลีคนที่สองครอบครัวยากจนพี่น้องหลายคนเงินของมันกับบ่มีคนที่สามตกงานโดนแล้วปลูกหัวมันแก้วเศรษฐกิจบ่ดีคนที่สี่แล้วก็คือตัวอ้ายเด้อคนที่สี่ก็คือตัวอ้ายลูกรอก็ไปลูกเมียก็บ่มี สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คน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 อ้ายมาสี่คนแม่นามนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna boom there party and I touchdown.
สงสัยไหมว่า
Ready, me for
ตอนบอลตกมันเกิดพลังงานอะไร เอาใหม่
เฮ้ยพลอยพลอยสงสัยไหมว่าบอลตกเกิดพลังงาน
How about the music, Mister Taxi Driver? What? That's what me like, you know.
พูดดังๆหน่อยนะ เออเร็วๆอ่ะ
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เดินไปเดิ มาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
หนึ่ง โอ้ยห่า มันไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เว้ย
That's what I'm talking about. Bump the sound, bump the sound. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
โอ้ย
เช้านี้นึกถึงใจ อยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่
หนึ่ง
ดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ
สอง เฮ้ยนับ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 
I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจ
ขยับเข้ามาใกล้กันหน่อย
เฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือ ไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดี ชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังกอกข้าวชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังกอกข้าว
ตอนนี้นะคะ วันก่อนครับ ครับ ว่าไงครับ วันก่อนนี่เอาเอาใหม่วันก่อนครับ ครับ วันก่อนครับทำไมครับเอาวันก่อนครับทำไมครับ วันนี้หลวง วันก่อนครับ ทำไมครับ ผมก็ไปไปดูโบราณสถานกับเพื่อนครับ ครับ เจออะไรครับ ผมอะรีบบอกให้เพื่อนลงไปก่อนเลยครับ ครับ เจออ้าว
I want
ถ้าเราลงไปทีหลังเขาจะดูของที่
Thailand.
เก่ากว่าพวกมันอีกครับ
I want to shop in Thailand.
หนึ่งป
I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam.
ตอนนี้นะคะ ไป
I want to go to Thailand.
ไปไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่โอ้ไม่มีเถิดเล่
I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand. Wow! Where the beach there?
และในวันนี้เราจะมาพูดถึงพลังงาน ศักย์กันค่ะ
Show me the taxi them.
พลังงาน ศักย์นะคะ
Which way we go?
คือพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุที่กำลังจะเคลื่อนที่ค่ะ
Which way we go?
จะแบ่งเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ
ลืม
งานเข้าฝรั่งเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน ลิ้นไทยแล้วเขาว่าใจเลียตามคืนให้
อี เค คืออะไรคะ อี เค คือพลังงานจลน์
ไม่เกินนะสามวันเจ็ดวันพาสปอร์ตไปงานจะกลับมาได้ไง
M คือมวล เฮ้ยเดี๋ยว
คนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอด
ค่ะนะเอ้ย
เขาว่าสุดยอด
ค่ะ และต่อไปนี้นะคะ
ยอด
เราจะมาพูดถึงพลังงานจลน์กันค่ะ คือ สูตรในการคำนวณหาค่าพลังงานกลก็มีดังนี้นะคะคือ พลังงานกลนะคะเท่ากับพลังงานจลน์บวกกับพลังงานศักย์โน้มถ่วงนั่นเองค่ะ โดยที่การเฮ้ย ซึ่งมีหลักการดังนี้คือถ้าพลังงานจลน์มากนะคะ พลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยจะน้อย แต่ถ้าเกิดว่าพลังงานจลน์น้อยนะคะ พลังงานศักย์โน้มถ่วงก็จะมากนั่นเองค่ะ
I like it.
น้องเลิกแล้ว แล้วก็พบกับอีกดาวดาวเลย ไม่ต้องถึงแล้วก็บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วแบบนี้ เข้าใจมากเลย ที่ที่เสร็จแล้วแล้วก็คนไปถ่ายที่กระดาษ ไม่ดีหรอกเอา
ว่าเออเข้าใจแล้วว่าอย่างเงี้ย
โอ้ sorry sorry จริงจังแล้ว คุณพร้อมยัง
พร้อมนานแล้ว
ไม่พร้อมไม่มี
บิวบิวบิว
บิวให้หน่อย
เครียดเครียดสอบไม่รู้เรื่อง
Man, I can't wait to come back again, you know. Thank you for showing me everything. Thanks for showing me such a good time. Yes, sir! Wow!
มาเพื่อน
And when you see me come back again, me telling all my friends, you know. Come to Thailand, me have plenty friends here, you know. See many things, see many people, and plenty of shops.
เบาๆหน่อย
Blood!
เฟิร์น เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆหน้าคุณนะ เริ่มแล้วนะ หนึ่ง สองสาม อยากขยับคือไปใกล้เธอ
ฮัลโหล วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนลุม ฝั่งจะแพนกล้องไป ถ้าเกิดเราแพนกล้องไปเนี่ย เราจะเห็นอาม่า
สวัสดีเบื้องหลัง
อากงอาม่าเนี่ยกำลัง อยู่สวนลุม ต้องแพนต้องแพนแพน จะเห็นเห็น
ตัวอะไรด้วย
เห็นนะคะ เห็นไหมคะ สวนลุมเนี่ย เวลาเย็นเนี่ยจะคึกคักวันนี้จะเป็นการชุมนุมของเสื้อหลักไม่เชื่อแพนแพนไป เป็นสวนลุมสาขาใหม่ เป็นสวนลุมแถวจตุจักรนะคะ เป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดัง ย่านศรีปทุม ก็คือมีอุทาหรณ์สำหรับ คนที่ฝากของไว้กับยาม หรือคนที่วางของไว้ก็ ก็เรื่องยามนั่งนั่งเรื่องยามเมื่อยเมื่อย ก็คือ เรื่องยามเนี่ยก็คือเมื่อวันจันทร์ วันพุธป่ะ วันพุธนะคะก็คือ โทรศัพท์เนี่ย เพื่อนอะฝากโทรศัพท์ไว้แล้วคือต้องไปถ่าย วางไว้ตรงต้นไม้แล้วก็มีคนนั่งอยู่ใช่ปะ พอตอนเย็นประมาณหกโมงกว่า เดินไปโทรศัพท์หาย แล้วก็
ไงต่อคะตอนตอนตอนโอเคค่ะ
ติดตามตอนต่อไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดต่อ ส่งนะคะพร้อมพร้อมเสมอเพื่อสามสิบคะแนน
ไม่ได้ทำไง
รัก ฮะ
ไม่ได้ทำไง
หักแผ่นทิ้งถ้าไม่ได้อะหักแผ่นทิ้งไปเลย แผ่นกล้องแผ่นกล้อง กล้องกล้องหมุนเดี๋ยวแพนเอง ตามมาตามตาม ตามมาตามมาเออเออ ถอยหลัง reverse reverse อ่ะแถมแถมแถมอันนั้นนั่นนั่น ไอ้เหี้ยไปแล้ว ไปอุ้ยอุ้ยตรงตรงตรง
โอ้ยเหี้ย แป๊บนึง เดี๋ยวเขาโคมาดามเฟิร์นเลย
ขอโทษ ไม่โกรธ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 ดีกันดีกันไม่โกรธ ไม่โกรธนะ เออขอโทษ อ่าเดี๋ยวกูอ่าทิชชู่มาเช็ดพี่เฟิร์นหน่อยดิ
โอ๊ยไม่ต้องเช็ดละ
กลับตีนพี่เฟิร์นกลับตีนพี่เฟิร์น
เอาเลยถ่ายถ่ายถ่าย
ขอโทษ เราต้องไปห้างสรรพสินค้าชื่อดังข้างวงเวียนบางเขน
ย่าน เราบอกยังไม่ได้เหรอวะ ย่าน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ย่านสะพานใหม่ ไปทุกคน everybody
แล้วนึกว่า ไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปออกกองแบบ
สวัสดี ตอนนี้กี่โมงบอกเขาหน่อยหกโมงหกโมงแล้ว
ตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้วก็พ่อแม่ก็โทรตามแล้วแต่ก็ไม่ไปอ่ะ
เออก็จะหกโมงแล้วกูก็จะกลับบ้าน
ฮัลโหลแม่แป๊บนึงหนูทำงานอยู่เฮ้ยเครียดมาก
ก็ยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จริง เฮ้ยมันต้องส่งแล้วแค่นี้ก่อนนะเฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องไปเฮ้ยไปไปเถอะไปที่ทำไปที่ทำ
สัตว์
เอาอันนี้เอาไอ้เฟิร์นแม่โทรมาบอกวันนี้ไปกินข้าวที่อื่นนะ
เฮ้ยมึง
ที่บ้านข้าวหมด
เอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวหกโมงแล้วต้องกลับบ้านถ้าเนี่ยถ้าแม่งไม่ได้คะแนนถ้าคะแนนแม่งแย่ขึ้นมาทำไปทำไม
มันก็เหมือนแบบแม่งทำแล้ว
เสียใจ
เหนื่อยนะ
แม่งเสียเปล่า
ไม่มึง
ทำแล้วไม่ได้อะไรทำทำไมอ่ะ
ไอ้วันแรกอะเหนื่อยวะ ที่ต้องไปเก็บบอล
นี่กูยังไม่อยู่กับพวกมึงกูก็เหนื่อยนะเนี่ย
ก็เหนื่อยก็ ก็บอลก็ตกน้ำอ่ะ
เมื่อกี้ก็ตกแล้วคือกว่าจะได้ไอซีนั้นไม่กี่เทคยี่สิบสามสิบ
ลดเสียง
สามสิบสองวัน
ก็อันนี้มือใหม่ด้วยกล้องก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่
ก็มันก็แต่ไม่เหนื่อยจริงอะแล้วมึงว่าถ้าเกิด
บอกไม่ต้องตีให้ไง ก็ทำไปแล้วไม่ได้อะไรก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดทำไปแล้วไม่ได้อะไรก็แย่ไง
มึงไปเถอะกูว่าไป มึงพ่อมึงกินไปเถอะ
แบบคนละพ่อคนละแม่แต่มาลงกันคนละห้องอะไรจะไม่ได้เดี๋ยวเอ๊ะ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 
เอ้ ย คนถ่ายคนถ่ายเห็นคนถ่ายสามสิบนะคนถ่ายดูดูให้ดูคนถ่ายก่อนคนถ่ายสามสิบคนถ่ายสามสิบ สามสิบเย่คนถ่ายบอกสามสิบ
สามสิบ
สามสิบนะบ๊ายบาย
สิบบ๊ายบาย
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันดิ้นเป็นไฟอ่ะ
น่ารักอ่ะ